จากแห่กฐินเรียบร้อยนะครับผมก็จะทำพิธีทอดกฐินนะครับตอนนี้พระคุณเจ้าก็ขึ้นสู่อาสน์ทรงแล้วพี่น้องปองป่ายก็นั่งรอเรียบร้อยแล้วครับผม อืมไอแม่มาแต่กัมพีนี่ตี
มาแต่บ้านทับเปิบ
โอ้มาแต่ทาเปิบไอแม่ก็ทาเปิบตีโอ้
ครับวันนี้ก็ใกล้
มาแต่หลายบ้านเนาะ
ตลาดขายของ
เวลาทอด
เมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วเราก็สิเริ่มทำพิธีทอดกฐินตั้งจิตตั้งจิตใจให้ใสสะอาดท่านประธานก็สิจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยจากนั้นก็ไหว้พระสวดมนต์ แล้วก็เพิ่นก็สิพากล่าวคำถวายกฐินครับผม
ในการทอดทอดถวายกฐินครั้งนี้
ซึ่งในการทอดถวายกฐินครั้งนี้
เป็นการทำบุญอันประเสริฐ
เป็นทำบุญอันประเสริฐ
ขอให้เกิดอานิสงส์
ขอให้เกิดอานิสงส์
จงดลบันดาล
จงดลบันดาล
ความเจริญรุ่งเรือง
ความเจริญรุ่งเรือง
ความมั่งมีสีสุข
ความมั่งมีสีสุข
ความอยู่ดีกินดี
ความอยู่ดีกินดี
ความมีพลานามัยที่แข็งแรง
ความมีพลามัยที่แข็งแรง
จงเกิดจงมี
จงเกิดจงมี
แก่ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลและนานเทอญ ว่านำผ้าก
โตอะระหะโต
เสร็จแล้วพระคุณเจ้าก็สิสวดอุปโลกกฐินครับผม
ผ้ากฐินทาน กับทั้งผ้าอานิสังสบริวารทั้งปวงนี้ เป็นของชาวบ้านกำพีตลอดทั้งแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ได้น้อมนำมาถวายแก่พระภิกษุสงฆ์ ผู้จำพรรษาถ้วนไตรมาสในอาวาสนี้ ก็แลผ้ากฐินทานกับทั้งผ้าอานิสังสบริวารทั้งปวงนี้ เป็นของบริสุทธิ์หลุดเลื่อนลอยมาโดยนภาอากาศ แล้วแลตกลงในที่ประชุมสงฆ์ จะได้จำเพาะเจาะจงว่า เป็นของพระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งก็หาไม่ได้ มีพระบรมพุทธานุญาตไว้ว่า ให้พระสงฆ์ทั้งปวงยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปหนึ่ง เพื่อจะกระทำซึ่งกฐินธารกิจตามพระบรมพุทธานุญาต และมีคำพระอรรถาจารย์ ผู้รู้พระบรมพุทธาธิบายสังวรรณนาไว้ว่า ภิกษุรูปใดเป็นผู้ประกอบไปด้วยศีลสุตาธิคุณ มีสติปัญญาสามารถ รู้ธรรมแปดประการ มีบุพกิจเป็นต้น ภิกษุรูปนั้นจึงสมควรจะกระทำซึ่งกฐินธารกิจให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ บัดนี้พระสงฆ์ทั้งปวงจะเห็นสมควรแก่ภิกษุรูปใด จงพร้อมกันยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปนั้นเถิด
ธุ
ผ้ากฐินทานกับทั้งผ้าอานิสังสบริวารทั้งปวงนี้ ข้าพเจ้าพิจารณาแล้วเห็นสมควรแก่พระอธิการสร่างธรรมรักขิโต เป็นผู้มีสติปัญญาสามารถ เพื่อจะกระทำกฐินภารกิจให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ ถ้าพระภิกษุรูปใดเห็นไม่สมควร จงทักท้วงขึ้นในท่ามกลางระหว่างสงฆ์ ถ้าเห็นส่วนสมควรแล้วไซ จงให้สัทธสัญญาสาธุการขึ้นให้พรตามนี้เทอญ
สาธุ อาผู้อยู่ไกลฟ้องกี่ฟ้องอีกนะ สาธุ สาธุ
กอง กองด้วยนะครับ
หลังจากนั้นเจ้าภาพก็สิถวายกฐิน หลังจากเจ้าภาพถวายแล้ว เจ้าภาพรวมก็สิถวายพระไก่ พระไก่ก็หลายหลายถวายบริวารพร้อมพี่น้องหลายคักศรัทธาญาติโยมมื้อนี้นะ เสร็จแล้วพระคุณเจ้าก็สิให้พรหลังจากให้พรแล้วก็นับยอดกฐินต่อยอดกฐินแล้วก็เป็นเสร็จพิธีพี่น้องกับการทำบุญกฐินวัดป่าภูซางบ้านก้ำพี้ตำบลกกดูอำเภอเมืองจังหวัดเลยฮะแน่
วิวาชันตุสัพพะโรโค วินาศตุมาเต คายุโกภวะอภิว วุธาปจายโน จัตตารโอ ธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลาปมังคารังรักขันตุสัพพเทวตา
มื้อนี้พาพี่พาน้องมาทอดกฐินวัดป่าภูซางบ้านก้ำพี้ตำบลกกดูอำเภอเมืองจังหวัดเลยฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์กดแชร์ให้ผู้ค้าเด้อเสียงอึ่งเที่ยวเลยแชร์แนวขอบคุณครับขอบคุณครับ